อันนี้เป็นรถอบร่องนะครับ นี่ ขึ้นแปลงผักนะครับ ก็ขึ้นได้สวยๆเลยนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ คันนี้รถอบร่อง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขนาดกว้างของร่องก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับเราสามารถขยายถาดได้อีกนะครับว่าความกว้างจะเอาเท่าไหร่ได้อีกนะครับ อันนี้เราต้องถอยหลังนะครับเพราะว่าเอ่อเราต้องคอยจับไว้เพื่อไม่ให้ เหยียบร่องนะครับเราจะหมุนแฮนด์กลับมาด้านหลังนี่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ อันนี้เราลองปรับขยายถาดนะครับให้กว้างขึ้นนะครับประมาณหกสิบนะครับ จะสวยนะครับ อันนี้อยู่ประมาณสี่สิบกว่าๆเกือบห้าสิบนะครับอันนี้กว้างกว่านะครับ ก่อนที่เราจะ โอบร่องขึ้นได้เราต้องเคลียร์พื้นที่หน้าดินก่อนนะครับ ให้ดินค่อนข้างป่นนะครับ ถึงจะขึ้นสวยนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับมาทดลองสินค้าได้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ คันนี้เราเช็คสินค้าให้พร้อมใช้นะครับถ่ายของเหลว เช็คระบบให้พร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับ ล้อหน้าสามารถปรับ กว้างแคบได้อีกนะครับนี่ชุดล้อหน้านะครับสามารถปรับกว้างแคบได้อีก พวกโอบร่องอันนี้ดินจะไม่แน่นนะครับดินเขาจะไม่แน่นนะครับจะเป็นดินที่ฟูนะครับนี่ แล้วก็สามารถที่จะหยอดเมล็ดปลูกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับในการ ทดลองหน้างานนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกสามนะครับเก้าหกสี่เก้าสองเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์เป็นศูนย์แปดสอง หกสองเก้า หนึ่งหกสี่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผลงาน นี่นะครับขึ้นร่องแปลงผักนะครับ หยอดเมล็ดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบแคบนะครับอันนี้แบบกว้างนะครับสามารถปรับได้นะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ